สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ chapter นี้คือ part สุดท้ายหรือว่าขั้นตอนสุดท้ายของการทำกระดาษหนึ่งใบเข้าใจประเด็นนะครับอยู่แล้วนะฮะมันคือเรื่องของการเข้าใจตรงกันเข้าใจตรงกันนะครับมีหนึ่งภาพนะครับที่อยากจะให้ดู อันนี้ครับ คิดว่าคงพอจะเห็นภาพเนาะ ผมเชื่อว่าในมุมของทุกท่านเวลามองตัวภาพนี้น่าจะเป็นเลข9จริงไหมแต่สำหรับของผมผมมองมันเป็นเลข6ครับ ผมมองมันเป็นเลข6ถ้าผมกลับเอกสารแบบนี้ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนกำลังเห็นเป็นเลข6สำหรับผมแต่สำหรับผมมันคือเลข9มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับคือมันเป็นภาพเดียวกัน มันเป็นภาพเดียวกันเนาะเป็นตัวเลขเดียวกันก็ตามแต่เราดันกลับมีมุมมองไม่เหมือนกันผมเคยเจอมีประสบการณ์หนึ่งครั้งนะครับที่ผมทำงานสมมุติว่าผมเนี่ยทำหน้าที่เป็นวิศวกรที่ออกแบบรถยนต์เนาะผมมีหน้าที่ที่จะต้องประเมินประสิทธิภาพของรถยนต์นะครับผมอาจจะต้องให้คะแนนเต็มร้อยเนี่ยรถคันนี้ได้เท่าไหร่รถคันนี้ในมุมของผมมันได้75เต็มร้อย แต่ที่ผมต้องการเนี่ยผมต้องการให้มันได้มากกว่า80ขึ้นไปเพื่อจะให้มันเกิดการแข่งขันกับรถรุ่นอื่นได้ใช่ไหมสิ่งที่ผมทำก็คือผมไปบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันได้แค่75แล้วก็เอาไอ้ข้อมูลคำว่าแค่75เนี่ยไปคุยไปสื่อสารกับทีมงานท่านอื่นที่เขาทำงานร่วมกับผมเนาะในขณะที่ผมเอาตัวเลขตัวนี้ไปคุยให้กับคนอื่นเนี่ยผมโฟกัสเรื่องประสิทธิภาพเรื่องคุณภาพใช่ไหมครับแต่มันก็จะมีหลายเจ้าหลายฝ่ายที่เขาต้องสนใจหรือว่าใส่ใจเรื่องต้นทุนหรือว่าการควบคุมเวลาในการผลิตความยากง่ายในการผลิตเขามองคนละแบบกับผมครับผมใช้คำว่าแค่75เขามองว่าตั้ง75ทั้งที่มันเป็นตัวเลขเดียวกันแล้วเนาะ เนี่ยเลยเป็นที่มาครับของคำว่าเข้าใจตรงกันก็คือว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เราจะสื่อสารโดยที่เราเข้าใจทั้งมุมของเราแล้วก็มุมของเขาสำหรับมุมของเราทำไมเราถึงคิดว่ามันเป็นแค่75ทำไมมุมของเขาเขาถึงเป็นตั้ง75นะครับถ้าคุณดูภาพในสไลด์เนาะคุณก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจริงๆแล้วมันคือทรงกระบอกแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณมองจากมุมด้านหนึ่งนะครับไปกระทบกับที่ผนังคุณอาจจะเห็นเป็นทรงกลมก็ได้หรือถ้าเกิดคุณเปลี่ยนมุมมองนะครับจากมุมหนึ่งไปเป็นอีกมุมหนึ่งคุณอาจจะเห็นมันเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ทั้งที่จริงๆตัวมันอ่ะมันเป็นคำตอบที่ถูกทั้งคู่เนาะแต่ตัวจริงของมันอ่ะมันคือทรงกระบอกพอเห็นภาพใช่ไหมครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย part สุดท้ายเลยนะครับไม่ว่าคุณจะทำให้ดีแค่ไหนก็ตามนะคุณเข้าใจว่าคุณเขียนให้ใครคุณตั้งชื่อดีคุณมี message สำคัญที่คุณจะส่งสารคุณตีกรอบถูกต้องคุณจัดสมดุลได้ดี คุณจัดลำดับการเล่าเรื่องได้ดีนะครับคุณทำให้มันง่ายคุณทำให้เขามองเห็นแล้วแต่คุณทำให้เขาไม่เข้าใจไม่ได้ครับการสื่อสารมันก็ยังไปไม่สุดอยู่ดีเนาะ จากประสบการณ์ของผมนะครับมีหนึ่งอันที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านมากเลยไหนๆเรามาถึง part ตรงนี้แล้วนะอยากจะแบ่งปันให้ก็คือว่าเอกสารที่ดีเนี่ยมันต้องมีฝอยเอกสารที่ดีต้องมีฝอยมันย่อมาจาก FOI นะครับ FOI F ตัวแรกเนี่ยมันมาจากคำว่า fact ครับมันมาคำว่า fact นะครับสมมุติถ้าเกิดเราบอกว่าเป็นอายุงานหรือว่าเป็นประสบการณ์ในการทำงานของเราก็ได้นะไอเนี่ยมันคือความรู้พื้นฐานวิชาชีพยกตัวอย่างง่ายๆเช่นสมมุติถ้าเราบอกว่าเราเป็นหมอนะครับอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะเป็นตัวอย่างเฉยๆเป็นหมอ <coughs> ถ้าเราบอกว่ามีคนไข้นะเราเป็นคนไข้เราบอกว่าเนี่ยเราหายใจไม่ค่อยออกเรารู้สึกอึดอัดบริเวณหน้าอก สิ่งที่คุณหมอต้องทำก็คือว่าให้เราไป อาจจะวินิจฉัยบอกว่างั้นถ้าคุณไปเอ็กซเรย์ปอดเพิ่มถูกต้องไหมครับโดยพื้นฐานสามัญสำนึกหรือว่า ถ้าเราบอกว่าอึดอัดบริเวณอกมันก็ควรจะเอ็กซเรย์ปอดนี่คือสิ่งที่เราเข้าใจใช่ไหมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าโอเคคุณอึดอัดบริเวณหน้าอกใช่ไหมงั้นคุณไปสแกนข้อเท้าอย่างเงี้ยครับคือเวลาเราทำเอกสารหรือเราทำงานอะไรก็ตามเนี่ยมันควรจะต้องมีความรู้พื้นฐานวิชาชีพก็คือว่า คุยเรื่องนี้คุณจะเอาข้อมูลอะไรมาใช้คุยเรื่องนี้คุณเอาข้อมูลอะไรมาใช้นะครับอันนี้คือ F ตัวแรกก็คือ fact นะครับตัวที่2ในฝอยก็คือตัว O นะครับตัว O O ย่อมาจาก opinion นะครับ opinion ก็คือว่าเมื่อคุณได้ fact ที่ถูกต้องมาแล้วนะครับมันก็ยังต้องตีความเนอะว่ามันดีหรือมันไม่ดีหรือว่าคุณควรจะต้องทำอะไรต่อถูกต้องไหมครับ O ตัวนี้นะครับคือหลังจากที่คุณได้ตัวฟิล์มเอ็กซเรย์มาแล้วคุณอาจจะต้องตีความว่าเฮ้ยตอนนี้เป็น อาจจะมีเนื้อร้ายมีเนื้องอกเป็นปอดบวมหรือว่าเป็นอะไรก็ตามเป็นโรคทางเดินอาหารเป็นโรค เขาเรียกอะไรดีเป็นกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหมคือมันตีความได้หลายอันจากฟิล์มเอ็กซเรย์ที่คุณเลือกมาคุณวินิจฉัยถูกแล้วว่าคุณต้องเอาฟิล์มเอ็กซเรย์มาแต่คุณตีความถูกไหมว่าเขาเป็นโรคอะไรนะครับ นี่คือ opinion เนาะอันนี้มันคือความชำนาญทางด้านวิชาชีพความชำนาญทางด้านวิชาชีพนะครับ I ตัวสุดท้ายนะครับในฝอยสำคัญที่สุดเลยนะครับคือย่อมาจากคำว่า inspiration หรือว่า inspire ก็ได้ครับวิธีการสื่อสารของคุณนะต่อให้คุณเลือกข้อมูลมาถูกต้องคุณวินิจฉัยถูกต้อง คุณ สร้างแรงบันดาลใจหรือทำให้คนที่เขาทำงานร่วมกับคุณหรือคนที่คุณส่งสารให้เขาอะเขา happy หรือไม่ happy ครับนี่คือสุดยอดของการทำเอกสารแล้วนะ ยกตัวอย่างเช่นถ้ามีคุณหมอ2ท่านท่านแรกนะครับ ท่านที่2ท่านแรก เอ็กซเรย์ปอดเหมือนกันเลยนะครับวินิจฉัยว่าเป็นปอดบวมเหมือนกันเลยถูกต้องนะแต่ท่านแรกนะครับสื่อสารกับคุณด้วยแบบคำที่มันคุณไม่อยากฟังแบบเฮ้ยทำไมคุณมาช้าจังเลยแบบถ้าช้ากว่านี้นี่คุณอาจจะแบบเสียชีวิตได้นะบ่นนู่นนี่นั่นอะไรแบบรีบกลับไปเลยไปดูแลตัวเองเลยไปแล้วอย่าให้เป็นแบบนี้อีกถ้าคุณเจอคุณหมอแบบนี้คุณอาจจะไม่ happy เนาะแต่กลับกันถ้าเกิดคุณหมออีกท่านหนึ่งพูดคุยกับคุณแบบนี้ครับโอเคคุณใจเย็นนะหมอเจอแล้วว่าคุณเป็นอะไร โรคนี้รักษาหายแน่นอนถ้าคุณ ตอนนี้คุณเป็นปอดบวมถ้าคุณกินยาแล้วก็พักผ่อนตามที่คุณหมอสั่งนะที่หมอสั่งนะ คุณจะหายแน่นอนภายใน1อาทิตย์และภายใน48ชั่วโมงอาจจะมีอาการแบบนี้แบบนี้เกิดขึ้น คุณไม่ต้องตกใจถ้าคุณมีอะไรที่มันผิดปกติไปจากนี้คุณโทรหาหมอได้เลยหมอยินดีนะครับเป็นกำลังใจให้นะขอให้หายไวๆเห็นไหมครับคุณหมอ2คนนี้วินิจฉัยว่าเป็นปอดบวมเหมือนกันจ่ายยาเหมือนกันแต่ความรู้สึกที่คุณได้หลังจากที่คุณสื่อสารหรือคุณพูดคุยกับคุณหมอไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยคือเรื่องของการสร้าง inspiration ครับผมมีหนึ่งตัวอย่างเลยนะที่เป็นเรียกว่าสำหรับผมนี่คือประทับใจมากเลยนะครับถ้าทุกคนเคยได้เจอประสบการณ์อันนี้นะก็อยากจะลองเอาไปดูนะว่าถ้าเกิดคุณทำเอกสารแบบนี้ได้ นะแล้วคุณสื่อสารแบบนี้ได้เนี่ยคุณก็มีภาวะผู้นำหรือว่าคุณจะสามารถเป็นผู้บริหารที่ดีได้นะครับที่บริษัทเนี่ยจะมีหนึ่งเหตุการณ์ก็คือการ พูดประจำปีปีใหม่นะครับผู้บริหารของที่บริษัทผมเนี่ยเขาก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ยอดขายนะยอดขายนะครับ ยอดขายเนี่ยถ้าทุกคนพอจำได้เนี่ยปี 2012 เนี่ยจะเป็นปีที่รถยนต์ขายได้ดีมากๆเลยเพราะว่ามีโครงการรถยนต์คันแรกนะครับปี 2012 เป็นปีที่ยอดขายสูงที่สุดเลยนะครับแล้วปี 2013 2014 ยอดขายมันก็ตกลงนะครับสิ่งที่ผู้บริหารช่วงแรกๆสื่อสารกับทีมงานหรือว่าพนักงานในบริษัทคือบอกว่ายอดขายกำลังตกยอดขายกำลังตกพวกเราต้องพยายามนะครับผมจำได้ว่าทุกครั้งที่ผมฟังการนำเสนอแบบนี้นะครับตอนปีใหม่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรู้สึกเหนื่อยเราต้องพยายามเราต้องไขว่คว้าทั้งที่จริงเรารู้อยู่แก่ใจว่าจริงๆแล้วมันคือการกระตุ้นยอดขายแบบผิดปกติก็คือมีแคมเปญขึ้นมามันยากมากๆแล้วมันก็ท้าทายมากๆที่เราจะทำให้ยอดขายปี 2013 และ 14 เนี่ยมันกระเตื้องขึ้นนะครับ แต่มีผู้บริหารท่านหนึ่งครับปี 2015 ท่านมาเนาะ ท่านสื่อสารอีกแบบหนึ่งครับโดยใช้ข้อมูลชุดเดียวกันเลยท่านบอกว่าขอบคุณทุกคนมากปี 2012 ยอดขายเราทำได้เป็นอันดับหนึ่งตั้งแต่บริษัทก่อตั้งมา 2013 ที่พวกคุณเห็นว่ามันตกลงเราขายได้ดีเป็นอันดับ 2 ตั้งแต่บริษัทก่อตั้งมาและ 2014 ที่พวกคุณเห็นว่ามันตกลงอีกเราก็ยังคงขายดีเป็นอันดับ 3 ตั้งแต่บริษัทก่อตั้งมาไม่มีเรื่องอะไรที่พวกคุณต้องเสียใจมีแต่ว่าทำยังไงให้ปี 2015 เป็นปีที่เราสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ร่วมกันได้ครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยคือข้อมูลชุดเดียวกันเนาะ เลือกตีความต่างกันเลือกสื่อสารต่างกันสร้าง inspire ต่างกันผมจำได้ว่า ปาฐกถาหรือว่าบท เขาเรียกว่าบทพูดบทนั้นเนี่ยทำให้ผมกับพนักงานหลายๆคนนะเพื่อนร่วมงานรู้สึกมีไฟในการทำงานครับเนี่ยคือใจความสำคัญของการทำเอกสารที่ดีครับสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากจะฝากไว้เนาะว่าถ้าคุณทำเอกสารได้ดีมันควรจะต้องทำให้คนร่วมงานกับเราเนี่ยมีแรงจูงใจในการทำงานต่อไปนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วพบกันในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ